นิยายเกาหลีแนวดราม่าโรแมนติกเรื่อง พรหมไม่ได้ลิขิต Fated but Not Written เป็นเรื่องราวเข้มข้นของความรักที่เกิดขึ้น โดยไม่ได้ตั้งใจ ระหว่างสองคนที่โลกไม่เคยตั้งใจจะให้พบกัน แต่กลับกลายเป็นคนที่ขาดกันไม่ได้ ชื่อเรื่อง พรหมไม่ได้ลิขิต Fated but Not Written แนว โรแมนติกดราม่าชีวิตจริงหักมุมเจ็บลึกซึ้งกินใจ จำนวนตอน เริ่มตอนที่ 1 ด้านล่างสามารถเขียนต่อเนื่องได้ ตอนที่ 1 ใต้ฝอนอ ไม่มีคำว่าโชคชะตา เสียงฝนโปรยปรายลงบนถนนสายเล็กในโซล รถเมล์สีแดงเบรกกระทันหันตรงป้ายเก่าๆทำให้หญิงสาวในชุดพนักงานร้านกาแฟลื่นล้มกระเป๋าหล่นกระจาย กระเป๋าเงินกล่องข้าวมือถือแตกกระจายเต็มทางเท้า ชีวิตอะไรจะซวยขนาดนี้ อึนแฮพึมพำพลางเก็บของอย่างลนลาน ขณะเดียวกันชายหนุ่มในชุดสูทดำหรูกางร่มแบรนด์เนมเดินผ่านอย่างไม่ตั้งใจท่ามกลางผู้คนมากมาย แต่เขากลับหยุดอยู่ตรงหน้าเธอ เธอจะปล่อยให้โทรศัพท์เปียกแบบนั้นเหรอ จีฮุนเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่ง อึนแฮเงยหน้าขึ้นชะงักไปครู่หนึ่งเมื่อสบตากับเขา แววตาเย็นชาคู่นั้นดูเหมือนไม่ใช่คนที่แคร์โลกเลยสักนิด ไม่ใช่เรื่องของคุณ เธอเอ่ยเบาๆแต่เด็ดขาด จีฮุนไม่ได้พูดอะไรต่อเขาแค่วางกระดาษเช็ดหน้าสำหรับเช็ดมือถือของเธอไว้แล้วเดินจากไป ทิ้งไว้เพียงความรู้สึกแปลกๆในใจของอึนแฮ คนเย็นชาบ้าอะไรเนี่ย แต่ทำไมรู้สึกเหมือนเคยเจอกันมาก่อน คืนนั้น จีฮุนกลับถึงเพนเฮาเขาเปิดแฟ้มประวัติของพนักงานสาขาใหม่ ในร้านกาแฟของเครือบริษัทเขา แล้วก็ต้องชะงัก ฮันอึนแฮ ทำไมชื่อมันคุ้นจังวะ แล้วสายตาเขาก็ไปสะดุดที่ภาพใบสมัครงาน ใบหน้าใสๆคู่นั้น ใช่ อึนแฮคือคนที่เขาเคยเจอเมื่อ10 ปีก่อนในวันที่เขาคิดจะกระโดดตึก แล้วเธอคือเด็กสาวคนเดียวที่ยื่นผ้าพันแผลมาให้เขา พร้อมคำพูดเดียวที่ยังฝังอยู่ในใจ ถึงคุณจะไม่มีใครแต่โลกก็ยังมีฉันอยู่ตรงนี้นะ แต่ตอนนั้นเขาไม่รู้จักชื่อเธอเลยด้วยซ้ำ เราเคยเจอกัน แต่พรหมลิขิตมันไม่มีอยู่จริงหรอก เขาปิดแฟ้มแล้วตัดสินใจ พรุ่งนี้เขาจะไปที่สาขานั้นด้วยตัวเอง ตอนที่ 2 วันที่โชคชะตา หลอกเรา เช้าวันถัดมาร้านกาแฟสาขาย่อยในย่านคังนัมคึกคักตามปกติ อึนแฮกำลังชงกาแฟอยู่ที่เคาน์เตอร์เมื่อเสียงฝีเท้าหนักแน่นดังขึ้น คุณจีฮุน มาเองเหรอคะ ผู้จัดการร้านรีบออกมาต้อนรับ อึนแฮชะงักหันไปมอง คนที่ยืนอยู่ตรงหน้าคือชายที่เธอเจอเมื่อวานในสายฝน คุณ อ๋อ พนักงานใหม่สินะ เขาตอบเรียบๆแล้วเดินผ่านไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จีฮุนแกล้งทำเป็นไม่รู้จัก แต่ภายในใจกลับสั่นไหวอย่างประหลาด เพราะผู้หญิงตรงหน้าคือ เธอคนนั้นที่เขาตามมาหาโดยไม่รู้ตัวมาตลอด10 ปี ตอนที่ 3 เบื้องหลังสายตาเย็นชา แม้อึนแฮจะทำงานเต็มที่แต่จีฮุนกลับจ้องจับผิดทุกอย่าง กาแฟแก้วนี้รสขมเกินไปแก้วที่แล้วหวานเกินไป คุณไม่มีมาตรฐานเลยหรือไง อึนแฮกัดฟันอดทนทั้งที่เธอคือคนเดียวในร้านที่ลูกค้าชื่นชมเสมอ เขาจะหาเรื่องอะไรนักหนา หรือเพราะฉันเคยเผลอตวาดเขาวันนั้น แต่ที่เธอไม่รู้คือจีฮุนไม่ได้หาเรื่อง เขาแค่อยากเข้าใกล้ แต่เขาไม่รู้วิธีจะเข้าหาเธอในแบบผู้ชายธรรมดาคนหนึ่ง เพราะเขาเติบโตมาในครอบครัวที่ไร้ความรัก พ่อแม่ของเขาเป็นแค่คู่แต่งงานทางธุรกิจ ไม่เคยห่วงใยกันแม้แต่นิด จนกระทั่งวันที่เขาอายุ 18 เขาคิดจะกระโดดตึกและเธอ เด็กสาวขายดอกไม้ริมถนน คือคนเดียวที่ยื่นมือเข้ามาอย่างไม่หวังสิ่งตอบแทน ตอนที่ 4 ความบังเอิญที่จงใจ หลายวันผ่านไปจีฮุนเริ่มตีตัวออกห่างจากงานเขาใช้เวลาทุกวันแวะร้านกาแฟสาขานี้ แม้จะไม่มีเหตุผลใดในฐานะผู้บริหาร คุณรู้ไหมว่าคุณเคยช่วยชีวิตคนคนหนึ่งไว้ เขาถามเบาๆ อึนแฮมองเขาอย่างไม่เข้าใจ เมื่อ10 ปีก่อนคุณเคยพูดว่า ถึงคุณจะไม่มีใครแต่โลกก็ยังมีฉันอยู่ อึนแฮชะงักทันทีน้ำตาเริ่มเอ่อขึ้นในดวงตา เด็กคนนั้นคือคุณเหรอ เธอจำได้ทันที แม้วันนั้นเธอแค่อยากพูดปลอบใจคนแปลกหน้า แต่กลับกลายเป็นเหตุการณ์ที่อยู่กับเธอมาตลอดเหมือนกัน ตอนที่ 5 ปมที่ถูกซ่อนไว้ หลังจากทั้งสองเริ่มเปิดใจมากขึ้น จีฮุนก็ชวนอึนแฮไปทานข้าวไปเดินเล่นบ้าง โดยไม่มีภาพลักษณ์ประธานบริษัทมากั้น และทุกอย่างก็เริ่มกลายเป็นความรักที่สวยงาม แต่แล้ววันหนึ่งอึนแฮก็พบเอกสารในห้องทำงานของจีฮุนโดยบังเอิญ เอกสารที่บอกว่าเธอคือ ลูกสาวคนที่หายไปของตระกูลใหญ่ซึ่งคือศัตรูทางธุรกิจของตระกูลจีฮุนในอดีต คุณรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าฉันคือใคร อัญประกาศคู่จุดจุดจุดใช่ฉันรู้ตั้งแต่เห็นใบสมัครแต่ฉันไม่สนใจเรื่องพวกนั้นแล้ว แล้วทำไมคุณไม่บอก เพราะฉันอยากให้เรารักกัน ในฐานะคนธรรมดาไม่ใช่หมากในเกมธุรกิจพวกนั้น อึนแฮถอยออกมารู้สึกเหมือนความเชื่อใจถูกหักหลัง เธอเดินออกไปโดยไม่หันกลับมา ตอนที่ 6 รักแท้ ต้องกล้าพอจะเสียใจ จีฮุนไม่ตามไป เขาคิดว่าถ้ารักจริง สุดท้ายเธอจะกลับมา แต่เวลาผ่านไปหลายเดือนเธอไม่เคยกลับมาเลย จนวันหนึ่ง เขาได้รับจดหมายฉบับหนึ่งพร้อมกล่องเล็กๆข้างในคือ ผ้าพันแผลเก่าๆสีซีด ที่เธอเคยให้เขาในวัยเด็กพร้อมข้อความสั้นๆ ขอบคุณที่ยังจำฉัน ถึงพรหมจะไม่ได้ลิขิตแต่ฉันไม่เคยลืมคุณเลย จีฮุนรู้ในวินาทีนั้นถ้าเขาปล่อยเธอไปอีกครั้งเขาจะเสียเธอตลอดไป เขาทิ้งทุกอย่างวิ่งออกจากตึก เปิด GPS จากเบอร์มือถือเครื่องเก่าที่เขาแอบใส่ไว้ในกล่องข้าวของเธอ หาเบาๆ ตอนที่ 7 ปลายทาง ที่เราเลือกเอง ในวันฝนตกเหมือนกับวันแรกที่พบกัน เขาพบเธออีกครั้งที่ร้านขายดอกไม้เล็กๆริมแม่น้ำฮัน เธอยืนอยู่ตรงนั้นราวกับไม่เคยไปไหน ถ้าโลกไม่ลิขิตเราให้รักกัน งั้นให้ฉันเป็นคนลิขิตเอง เขาพูดพร้อมยื่นดอกคาเมเลียในมือ เธอมองเขาทั้งน้ำตาและยิ้ม ฉันรอประโยคนี้มาทั้งชีวิต บทส่งท้าย หลายปีต่อมา ร้านกาแฟเล็กๆเปิดขึ้นที่ริมแม่น้ำฮันชื่อว่า Fated เจ้าของคือสามีภรรยาคู่หนึ่งที่พบกันเพราะโชคชะตาไม่ได้ลิขิต พวกเขามีลูกสาวตัวเล็กๆที่กำลังวิ่งเล่นในร้าน และทุกวันฝนตกพ่อของเธอจะสอนว่า ถึงฝนจะพรากทุกอย่างไป แต่ความรักที่แท้จริงจะหาเจอกันเสมอถ้าเรากล้าเดินไปหา จบบริบูรณ์ พอรอหอมอ ไม่ได้ลิขิตแต่หัวใจ เลือกเองได้เสมอ